สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้พบกับสาวตาลคนเก่าคนเดิมอีกแล้ว
สวัสดีครับพอกับบ่าวอ๋องครับผม
มื้อนี้สิพามากินซอยจุ๊อยู่เขียงเนื้อบ่าวอ๋องจ้ะพี่น้อง
โดนนะครับบ่าวอ๋องกับว่าได้ถ่ายคลิปลงเทียครับผม <laughs> มื้อนี้สาวตาลมาเล่นน้ำกันเลยพาสาวตาลจับเลยครับเนี่ยสะโพกได้ครับนี่ สิพาแบบสะโพกเบิ่งเนาะข้างในมัน ฉ่ำๆเด้งๆใสๆครับผม เนี่ยงามแฮง
เนื้อ งามๆขาหัวตะแล้วมีเครื่องในนำ
นะ ถ้าซอยจุสาวตาลตับ เฮ้ย ขอเดินหน้าครับเดี๋ยวสักหน่อยนะเมื่อกี้เป็นลูกค้าคนมาซื้อแล้วเนาะอันนี้ขั้นแค่หน้านะครับ นี่ครับเดี๋ยวสักหน่อยครับ ครับยังไง นะ สาวตาลเอาตอนนี้ได้บ่ครับ
เอาพอดีพอดีนี่ละ เนื้อสดๆใหม่ๆ
ตอนนี้ลูกเต๋าน้ำเนาะ
พอก่อนพอก่อน พอก่อน ตับ
อืม อืม ลูกเต๋าวะ
ลูกเต๋าลูกเต๋า ตับสดๆตอนใหญ่ๆป๊อด
อืม เนี่ย สาวตาลตรวจ บ้ากอบบ้ากอบกับมาได้ครับบ้ากอบมาเนี่ย บ้ากอบนางขาเนาะ เอา ไอ้50 กีบ อย่างมีคนขั้นเนาะ ก็ต้อง เกี่ยวถูกไหม เด็ดเจียวเนี่ย อันนี้ก็มีครบแล้วนะพริกผงข้าวคั่วผงชูรสแล้วก็ผักหอมเนาะเพียผมต้มมันสดอยู่นะ
เนื้อแดงสดๆงามขนาดพี่น้อง ขมอำลำ
ผมว่า
ขม เอาแม่
ผักเข้ามานี่ครับนี่ มะระขี้นกนะครับ มะระขี้นกกับผักแก้ว
เอา มันคือตอนนี้เห็นไหม 30 กีบ
เอากี่ขั้นเนี่ย
พันเนื้อป๊าดเนื้อก็คือแบบว่า
ตอนนี้เลย
8 คูณ 8 ไปเลย เอ ไป ยกเลยปะ ไป อืม
คักขนาด เดี๋ยวพอดีไป เอาลองคุยเนี่ยก่อน
มาละ แกง
เอาครับทานครับ
ลูกเต๋ากัน ตับตอนนี้ไง
สุดยอดสุดยอด นะ เอาน้ำเกลือนะ เอาสดเลย
หวานหวาน อืม สุดยอด
หวานครับ
สุดยอด
มาครับ
อืม
แซ่บครับ
มา ปาด ตอนใหญ่ค่ะพี่น้อง เห็นปะ อืม ลูกค้ามา ฮะ เอา
กินไหมโยก
จะว่าไอ้อองซอยตับ ตับตับตับ30 กีบ ไม่ไหนออง ปื๊ด
บ่แม่นไอ้ไผคิโยไอ้พันตับเนี่ย ตับห่อไผคิโย
ห่อไปเลย ใส่ผักน้ำนิดหน่อย เอา ใน
มีกระเทียมครับ
ฮะ อือหือ เขินอยู่ อืม
เห็นแล้ว มือกล้องออกกล้องเลยนะ
มือกล่องมาซิมนะมือกล่อง ตากล่องมาซิมเร็ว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 
เดี๋ยวยินเรื่องตากล้องออกกล้องเลยนะ จะซิมอยู่ เอาแบบก็ เอาแบบเฮ้ย อ๋อแบ็คครับ
เนี่ยอะไรนะ
อืม
เลย
นั่น
บ่ไทยบ่ไทย
ตอนนี้
มีกินแล้วไทย
ไหนน้ำมูกไหนน้ำมูกสั่งเลย
มาครับ มาครับดีกินแล้วว่ากับ
ไปแม่มือกล่อง
ลูกกล้องไหม
เอาไป
มือกล่อง ขมอำลำ
แซ่บพอสาวตาลแซ่บพอ
แบบ เนื้อสดดีขนาดพี่น้อง
เห็นมือเศร้าเลยนะครับ
อย่างนี้ว่าเฮ้ย ที่มือซ้อมข้าวเหนียวมาเนี่ยครับ
เฮ็ดเสร็จประมาณ8:30ครับมื้อนี้มาฮอดร้านก็9:00ตอนนี้9:30แล้วเนาะก็เตรียมร้านแล้วเนาะต้มเจียไป
อะไรวะ
เอาแม่ตับอ่ะ
อ๋อมันก็ต้อง
พาบ่
ค่ะ
อันนี้เนาะ
ความรู้สึก
ตอนนี้
ตับหั่นเดี๋ยวประมาณอีก4 รอบนะ
คือทั้ง ผ่านไปผ่านมาขอนแก่นอ่ะเขียงแม่ว่าเอาอยู่ขอนแก่นนี่ครับเด้อ ผ่านไปผ่านมากับแวะได้ครับผมแวะซอยจุซอยเขียงน่ะ
ไม่หรอก มา
บ้องเดี๋ยวสิไปนั่งกินอยู่แล้ว
ปิดกล่องมัน
ผมครับฝากด้วยครับเด้อพันไปพันมาเขียงเนื้อบ่าวอ๋องอยู่ตลาดบ้านตูครับพิมพ์เข้าไปใน Google Map นะครับเขียงเนื้อบ่าวอ๋อง ชาแนลนะครับอยู่จังหวัดขอนแก่นครับแถวทางบึงแก่นนครประมาณ700 เมตรนะครับ
จังใดมื้อนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงนี้แล้วจ้ะพี่น้องได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามนำด้วยจ้ะเดี๋ยวขอปิดคลิปเพียงนี้แล้วจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ